ถ้าเป็นพวกเชื้อราที่ที่ไม่ดีนะครับ มันจะเป็น เพราะเห็ดกินที่
จริงๆเราคิดว่าตัวเราคนเดียวคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่เปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าเรากินทุกวัน การกินหนึ่งมันเกิดขยะสองมันเกิดการช่วยเหลือ support สนับสนุนเกษตรกรรายย่อย sample ลองนับครับหนึ่งร้อยห้าสิบเลี่ยงดิ ถ้าลาดำ
สิ่งแวดล้อมอยู่ตอนนี้ เรื่องของการใช้ชีวิต
Greenery มา <coughs> พาผู้บริโภคมา ระยะต่างๆที่มันเคยห่างเนี่ยมันก็สั้นลง กำแพงต่างๆที่เคยไม่เข้าใจมันก็ถูกตอบด้วยคำถามที่มีเหตุผล มีรูปแบบการกินดีของตัวเอง และสิ่งที่ทุกคนมีคล้ายๆกันก็คือ การที่อยากที่จะเข้าถึงการรู้ที่มาที่ไปของอาหาร เบื้องต้นคือ เอามื้อเนี่ยของวันให้ฉันได้รู้ว่ามันเรากินอะไรกันอยู่ แล้วเราจะปลอดภัยจากมันใช่ไหม ผมเห็นทุกคนสนใจตรงนี้เรื่องเดียวกัน เรื่องที่สองก็คือสิ่งที่ทุกคนสนใจเหมือนกันคือ ทุกคนมีใจที่จะ ช่วยกันเยียวยาโลกให้มันดีขึ้นกระเจี๊ยบอ่อนครับผมยกไปได้เลยครับ จะไปตัดกันเห็นไหมไอ้สนิมไปหมดแล้ว พอโดนเกลือปุ๊บเอามาขึ้นมาผึ่งมันจะสลายกลายเป็นคาร์ดกิมจิ ครับผมของผมพริกขี้หนูสวนด้วย ตัวสรุปวันนี้คือพิซซ่ากิมจิ เราไปทำงานต่างประเทศแล้ว ขยะเหลือ กินได้เลยให้คนให้คนข้างๆกินได้เลย เขาก็บอกสั่งไปทิ้ง ทิ้งรวมกันหมดโอ้เรียบร้อยโอเคเข้าใจถุงดำอ่ะ แต่ในถุงดำนี่มีเบอร์เกอร์มีไก่มีทุกอย่างเออมันเรียบร้อยจริงแต่ว่า มันดีที่สุดแล้วเหรอแบบนี้ฮะ ขยะของคนอื่นมาเป็นต้นทุนของเรา ในทุกๆหมวดเลยของลุงรีตั้งแต่เช้าเอาผักผลไม้ที่พี่ทิ้ง มาเป็นปุ๋ยปลูกผัก ถังนี้นะครับ จุร้อยห้าสิบลิตร ลองนับครับร้อยห้าสิบลิตรกี่ตัวครับตุ๊ด จะมียา นะฮะอันนี้พวกภาษาเทคนิคเรียกไฮโดรเจนซัลไฟด์ เอช สอง เอส ภาษาชาวบ้านเรียกแก๊สไข่เน่า ส้วมที่บ้านเราดินที่เสียกองปุ๋ยหมัก ที่มันจะเกิดแก๊ส ใครเกิดแก๊สเจ้านี่กิน กำจัดได้ทุกกลิ่นยกเว้นตัวเองไข่หย่อนใส่ครกครับ
ที่เรา
คนก็บอกว่าอืมมีที่อยู่แล้วหรือเปล่า ผมเช่านะครับมีความรู้อยู่แล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่มีความรู้เกษตรอะไรทั้งนั้นเพราะนั้นสิ่งที่คิดว่าทำให้ ที่นี่อยู่รอดเนี่ยก็คือเรื่องของความมีวินัยผมผมใช้หลักการว่าเฮ้ยถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเกิดกำไรสักร้อยสองร้อยก็ได้เรามีสิทธิ์ที่จะขยายฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ
ง่าย เราถ้ามันไม่เคยเขา ก็เห็นกี่ทีทีละ
มีสักชิ้น handmade มือหมดผมไม่ลงทุนเครื่องจักรลงทุน สองพัน บาทถังแช่ฟาง แล้วก็ใช้ฝีมือปั้นเห็ดขึ้นมาผมขายเห็ดโลละ หนึ่งพัน บาทเพราะผมเสียเปรียบคนอื่นผมไม่ลดน้ำมันเลยไม่มีน้ำในเห็ดมันเลยไม่มีน้ำหนักพอเห็ดผมเบาผมต้องขายแพงเพราะเขาได้เยอะแต่ได้เห็ดอร่อย ธุรกิจมันประกอบไปด้วยสามอย่างมันต้องมีสามขาเสมอมีคน มีสังคมมีผลประโยชน์ มีคนมีผลประโยชน์สังคมไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็ไม่ครบ มีสังคม มีคนไม่มีผลประโยชน์มันก็ไม่ยั่งยืนต้องสามอย่างครบ เป็นอาหารมนุษย์ด้วยในอนาคต กับ การที่ลุงรีเป็นไอดอลเกษตรอินทรีย์ของคนรุ่นใหม่เรามาคิดต่อว่าในขณะที่เราเป็นไอดอลอยู่เราทำอะไรได้บ้างดีกว่า ที่มันเกิดประโยชน์เกิดการเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆไอดอลมันคือตัวอย่างที่ดีแล้วมัน แล้วมันทำอะไรได้ ได้มากกว่านั้นไหม นะฮะมันมากกว่าแค่มีชื่อเสียงหรอ ดังหรออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมันมองข้ามตรงจุดนี้ไปแล้วสร้างประโยชน์อะไรให้สังคมได้มากแค่ไหนตรงนี้ท้าทายเราก็ทำตัวเราให้เป็นไอดอลในบ้านก่อน เนาะสุดยอดคุณแม่สุดยอดคุณพ่อสุดยอดคุณลูก ผมว่าไม่ยากนะ